สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับบ่าวขุนพลคนมักถ่ายนะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามา เปลี่ยนลูกยาง หัวโชคนะครับโชคหลังนะครับ อีซูซุ ดีแม็ก สองพันสิบสองครับตัวนี้ มันอาการก็คือนะครับตอนเฮาขับไปนี่ เข้าโค้งนี่ครับมันสิ คือจังสิดึงรถบ่อยู่นี่ครับมัน มันผิดปกตินะครับ มากลมเบิ่งก็ พบว่าลูกยางครับมันสึก โชคนี้ แทบจะหลุดออกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวขุนพลสิพาพี่น้องเข้ามา มาเปลี่ยนลองเบิ่งบ่ต้องเข้าร้านช่างนะครับแต่ว่า ซื้อ ลูกยางมาแล้วครับ ครั้งนึงใส่อยู่สี่โตนะครับประกบเข้ากัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องครับลองเปลี่ยนเบิ่งครับมื้อนี้ผมมีเวียกบ่ต้องเข้าร้านช่างครับผม ติดตามกันเลยครับ น็อตบล็อกเบอร์สิบเจ็ด ดึงออกเลย มันสิออกบ่ได้ ต้องหามีดมาปาดออก โอเคอยู่ นี่คือตัวเก่านะครับที่ ใช้มีดตัดออกนะครับ มันก็บ่ค่อยซึกปานใดแต่ว่าหูกลางมัน ใหญ่ หูหูกลางมันสึก ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลย ข้างข้างบน ไม่ใส่เข้าไปเลย มาทำความสะอาด เอาพอตึงมือนะ แน่นเอียด